คนวันนี้เราจะมา
ชายชอบไทยก็ฆ่าตัว
รัก
ละคร
ไอ้รักผู้หญิงไงไทยรักไทยอ่ะ
วันนี้เราจะมาเล่นละครกันนะคะ
ชอบ
อ่ะ
สองสอง
เรื่องอะไรก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อืม
คุณแม่
ครอบครัวเรา
หนูอยากทำผมไปโรงเรียน
ยังเดียวไม่มีเดี๋ยวไม่มีงูเห่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไรปูอัดอยู่กับใคร
ไปนอนดีกว่า
มันอยู่
ไทยสร้างไทย
ไม่ใช่ ถ้าผักหรืออะไร
อ๋ออ๋อมันมาคนเดียวอะ
ง่วงไปนอนก่อนดีกว่า
หน้าแบบเลย
แป๊บหนึ่งนะมันใกล้มืดแล้วลูก
โลกแล้วมีข่าวเสียหาย
ใช่ค่ะเสียหายที่ว่า
เสียหายมากเลยอ่ะ
อ๋อดูบุหรี่ไฟฟ้า
เออเรื่องคน
แป๊บหนึ่งนะลูก
ไทยรัฐสภา ดูบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าผิดกฎหมายแล้วไงแต่มีกันเห็นไหมถ้าใครดูดลงไปก็คือคุยอยู่แล้ว
เออ ไอ้ไอ้ไอ้
แป๊บ
ไอ้ที่ทำหน้ามา
แป๊บหนึ่งนะคะ
โตด้วยนะ
ทุกคน
สวยอยู่นะ
แล้วสวยด้วยนะ
เออ
ซัม
เราให้กัน
เรมีแต่ซัม
ทำจมูกอย่างเดียวเองนะ หน้าเหมือนแอมเลย
เรมี ซัม เรมี
แล้วพี่เฮงยังสวยเลยทำไมพี่เฮงยังสวย
ซัม เรมี
นี่ไงพี่มาแล้ว
ซัม เรมี
เอ้ยมันร้องเพลงเพราะนะ
เฮ้ย
มันไม่ได้ร้องเพลงไม่ไม่เลยไง มันร้องแต่เพลง cover เป็นลำไยอ่ะ
น่าจะลง
ไม่ได้ชอบนะไอ้รูปรัดแบบเนี้ย
ทุกคนคะ
ได้เลยอะ
เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปกันค่ะ
ไม่ชอบไม่เคยรัดแบบนั้นอ่ะ
เธอก็เคยรักอยู่แล้วใช่เหรอ
มืดแล้ว
เอาก็รัดบีเอ็มนะตอนนี้รัดกลมบล็อกเลยอ่ะ
ลูกมืดแล้วไปนอนได้แล้วเดี๋ยวแม่ก็นอนแล้วจ้า ค่ะแม่ เปลี่ยนชุดดีกว่า
อุ้ยที่เชียงรายขอนแก่น
พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
ร้อยหาสามเลย
ขอนแก่นหรือว่าอะไรอุดรเนี่ย ครูครูเก่งมากเลยอ่ะแบบสอนเด็ก ดีมากเลยอะ
ที่ไหน อุดร ก็เลยไม่มีลง
อุดรปะ อุดร แล้วอยู่ที่เด็กด้วยนะ
เนี่ยมีความเก็บตัว
ครูทอง ประชา
อ่า
ไง
แป๊บหนึ่งคน
แต่ ก้าวหน้ามีคนนึงวะ
นะ
นั่นไง
ตอนนี้ ตอนนี้เราขอถอด
ก้าวหน้ามันมันไม่เกี่ยวกับไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่มันพรรคชื่อพรรคประชาชนนี่
นี่ ถอด
อ๋อเหรอ
นี่ เอ้ย ถอด
ต้องให้พิธา หน้าหัวหน้าเนี่ย
ใช่
มันเข้าไปถามนายกแล้วนายกก็ไม่ตอบ
เขาไปทำอะไร
แป๊บหนึ่งนะลูก
ไม่รู้จะไปถามซ้ำเขาไม่ให้มันบอกเลยว่า
ชึบ เคไปนอนกัน
ได้ยินไอ้ต้นมันเนี่ย
ไม่ทำอะไรเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูถอดรองเท้าก่อนค่ะ
ทำอะไรเลย ไอ้คนนี้ดูดีนะเหมือนไอ้กัปตันทอนเลยหน้าตา
ญาติมันเนี่ย
อ่า
หน้าตาเหมือนกัน
ไปไปนอนกัน เอ้ยลืมไป ห้องนอนนี่นี่หว่า นี่ ลูกมานอนสิ
เป็นนายกแต่ได้เป็นนะหัวหน้าพ่อ
ว้า ง่วง ตื่นเช้ามาตื่นเลยนะลูก
มันจะคุมเดินยาว
ค่ะ อืม
คนคนเป็นหัวหน้าใช่ไหม แสดงว่ามันไม่ไว้วางใจใช่ไหม
ไอ้เชิญไม่ออกอันนี้
เออ ต้องไปถามโต้ง
อืมเพราะว่ามันไม่อยู่กับ แต่ว่าพามันเข้าร่วมอยู่นะ ไม่แก้ปัญหาอะไรเลย
อื มอืม เอ้า ไปโรงเรียนไรที่กูอ๋อตอนนี้คุณแม่
คำพูดพ่อมันนะนั่นนี่มาพูดนะ
อยู่บ้านนี้ไง ซิกมาซิกมา ติกมาติกมา อ่าตื่นเช้ามาต้องไปโรงเรียนนะ แต่
ภูเก็ตก็ต้องเลือกตั้งใหม่ไม่ใช่เหรอ
เรา จะ
พวกเก้า
เอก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 
หน้าตาม
เช้าแล้วเหรอเนี่ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย แต่งตัวลูก อันดับแรกสระผมก่อนเลย เข้าไปอาบน้ำบ้านเพื่อน
โอ้สวยจ้ะ
ตาหน้าแม่งา จอยค่ะละ งานกัน ไม่เป็นไรลูก อ่าเสร็จแล้ว แม่เช็ดผมให้ โอเคเช็ดเสร็จแล้วมาเป่าก่อน ตั้งนอนก่อน
ไอ้เมื่อวานอยู่ทำไอ้นี่เลย
แต่แม่เป่าให้
ไทยก้าวก้าวหน้ารูปโลโก้สีส้ม
เออ เออ
คล้ายๆกับโลโก้นั่นไอ้นั่นทำแต่ผัก
คล้ายๆกัน ไทยก้าวหน้า เอาทำโลโก้คล้ายกันเลยนะ
อยู่คนเดียวเหงาแล้วใครอยู่กับคนอื่นแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่ชอบดูอ่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยตั้งแต่มันติดต้นไม้นี้เห็นคนห้อยคอน้อยลงแล้วนะ
ราคาผิดกฎหมายไม่ใช่แล้วนะแต่ก่อนคนขายผิดแต่คนดูไม่ผิดเลย
ฉันจะหาเป็นได้ไหม โย โย จะเป็นไปงานง
นี่คนดูถ้ายืนดูในที่สาธารณะ
งง อาจจะเป็นงง
คนไม่ทำ ต่ำห้าพันบาท
งง อาเป็นไซงงง
โอ้คนตามฟาร์มนี่
มา
แพงกว่า
มานะ
ฟาร์มสามสิบสองเก้าเก้า ตอนละเปอร์เซ็นต์แต่ราคาวันนี้ เปรียบเทียบราคาจริงสิบบาทนะเอาไม่ลงทุกบาท รถสาม
มาเดี๋ยวแม่เป่าให้
เก้าสิบหกบาท รถหนึ่งร้อยวันละบาทไทยมันขายน้อย
อ่าเสร็จแล้ว
ราคาเป็นจริงประมาณนี้แหละ
แม่ทำผมให้
มันมีไข่เราเนี้ยทอดมาไม่รู้ขายทั้งเดียวหรือเปล่า นะ
แต่คนซื้อไปก็ไม่เคยคิดใครถูกนะ
อืม เดี๋ยวแม่มานะ
เอ้ยนะว่าซื้ออะ
<laughs>
ทีก็ถูกมันถูกไหมบางที
ฮะ
เวลามันจะลงก็ขายถูกมากเลยนะ
มาแล้วลูก เอ้ย เอาออกก่อนดีกว่า ฟันไม่ งาทันงำคำทันงำทัน งำทันงำทันงำทันงับทันงับทันงับ งัดทันงัดทันงัดทันงัดงัดทันงัดงัดทันงัดทันงัดทันงัด เคบีเสร็จแล้ว
แล้วถ้าจ่ายมาทั้งหมดยี่สิบร้อยก็สิบห้าบาทแล้ว ใช่ดู แต่อันนี้ เราได้มากกว่านั้นใช่ป่ะ เนี่ยมากกว่านั้น อะไรเยอะแยะ
นี่เสร็จแล้วนะลูกแต่แม่ติดตัวให้ ชุบ เคสสวยปิ้ง
เราจะเท่าไหร่ได้
แม่คะหนูไปก่อนเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ จ้า ไม่ต้องไปเรียนนี่นา
เราเคยไม่เคยเนาะ
ท่านจะได้เป็นได้ไหม
เป็นเพื่อนเล่าแล้วเป็นเพื่อนทำไม ไม่เอาก็คือมาทุกคืน ง่วงด้วยนะ
เฮ้ยลืม อุ๊ย วันนี้หนูเรียนออนไลน์ มาเดี๋ยวแม่ไปซื้อกระเป๋าให้เดี๋ยวแม่ไปแต่งตัวกันนะ ค่ะ โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวแม่ไปซื้อกระเป๋าให้นะ ค่ะ ไป ไปเร็วลูก ไปเร็วนะลูก
สี่สิบเองป้า
เยอะป่ะ โอ้โหมาตาม
อยู่บ้านเรา
ขอนแก่นน่าอยู่นะ ตอนนี้สามสามเก้าเท่าเลยอะ ไกล
เฮ้ย ฮะ
อ้าวเอาลงไม่มา
อันนี้มันเอาแบบที่สูงสุดนะ
มามา ถึงแล้ว
เราอยู่ใกล้ทาง
มานี่ก่อนนะ ห้องนี้อ่ะ มันอ่ะ จะมีอันนี้นะ นี่
ไม่ลอง
คืออะไร
เอาเรื่องของเรา บัตรได้ไงวะ
ไปเร็วลูก
ยังพอเพียงเลย รู้กันอยู่
ชึบ
แค่แต่ราคายาก
ขับรถ ขับรถ
นายเปลี่ยนตังค์เกมโดนด่าก็โดน ด่าบอกเลย
เรียนอันนี้มันเป็นระยะปลอดภัยแล้วนะ
บอก ครับผมไม่ไหวแล้ว
มันอยู่บนรถไฟ
ชึบ ชึบ
ไม่มีข้าว
ชึบ อืม
นี่เจ็ดบาท
มีไหมเหรอ จับไก่มา
เรื่องอะไรเขาไปปกตินะ
สยบนาคีล้างบางเส้นยาว
ต้องเจ็บอ่ะ
ยาช่วย
ไป
อยู่ดี เนาะ
พี่มีเพชรสามสิบสี่บล็อก
หรอ
อืมใช่พี่มันนอนเล่น พี่จะเล่นให้ครบทุกด่าน
ชึบ มาแม่มาหา ชึบ เฮ้ยเดินมา ขึ้นรถเร็วลูก เอา รองเท้ามา ขอรองเท้าหน่อยนะคะ ได้ครับ เร็วขึ้นรถ เฮ้ย ขึ้นรถเร็ว ถึงแล้ว ลงเลยลูก บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ จ้า
อือ
เฮ้ยไปเรียนไปเรียนเฮ้ย ไปเรียนดีกว่า เฮ้ยไปเรียนดีกว่า ไปเรียนดีกว่า จูตี้มาแล้ว มาค่ะ ครูมาแล้วค่ะอ้าว มิวมาแล้วเหรอมาเอ้ยเบล เอ้ย เออ ลาปันเซลมาแล้วเหรอใช่ค่ะครู เอ้านี่กระเป๋าครูเอง
อืม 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 เย้
เสร็จแล้ว มาแล้วค่ะ ครูค่ะหนูเสร็จแล้วค่ะ ไหนดูซิหนู
ว่า
ดู ครูค่ะหนูเอาใบงานมาส่งค่ะ ไหนทำมาจากบ้านเนี่ย สวยไหม อืม อืม ได้ไปสิบคะแนน ขอบคุณค่ะ วันนี้อารมณ์ดี ทำการบ้านดีกว่า
อืม
แต่แต่จ้า ชุบ
อืม
ชึบ ทำการบ้านชิวใช้อยู่
อยากดูยูทูบแต่เน็ตไม่มี
ดูก็ต้อง วันนี้แม่เล่นเกมไปก่อนวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่เติมเน็ต
เน็ตไม่ดี นี่ นี่หนูกำลังเล่นเกมที่ไม่ต้องใช้เน็ตอยู่
อ่านักเรียนทุกคน อ่านักเรียนทุกคนเก็บเลย
เอ้ย ทำไมเนี่ย
อะไรอะไรอ่ะ
ทำไมไม่ทิ้งอ่ะ ฮะเอาขึ้นมาเก็บไว้ทำไม
อ่ะ
ฮะป๊าเอาขึ้นมาเก็บไว้ทำไม
นี่นักเรียนวันนี้ครูเนี่ยมามาสอนเรื่องไฟระเบิดนะ
มดเหรอ ไม่กินเค็มกินเลย
นี่นี่คือ เก่านะ นี่ใช่ไหม ครูวาด มันวาดอย่างนี้ใช่ไหม นี่ครูจะสอนวาดรูปนะ นี่นะจ๊ะนักเรียน ครู เป็นครูที่วิเศษนะครูจะเลือกว่าใครจะมาเขียน ว่า หนึ่งบวก แป๊บหนึ่งนะ นักเรียนหนึ่งบวก อ่ะนักเรียน หนึ่งบวก อ่ะนักเรียนหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่สองค่ะสองบวก มาท่องกอไก่กันนะ มาหนึ่งสองสามก็เอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเรา ทำไมนะ มามาท่องกอไก่กันนะโอเคค่ะกอเอ้ยกอไก่ อ่ะนักเรียนครูจะให้ท่องกอไก่นะโอเคค่ะอ่ะเริ่มได้กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าคอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอละขังข้างขวางองูใจกะใจจานจ้ะจอจานใจดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ลากทีชอกระเชอคู่กันยอหญิงสุภายอชดาสวนพันยอปะตะหุนหัน ทอฐานเข้ามารอทอนาบนโทหน้าค่ะทอพุทเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองตอเด็กก็มีมน ตกต่อเต่าหลังตรงทอทุงแดกคนทอทหารอดทนทอทงหอนิยมนาหนูฝักไฟบอใบไม้พับผมปอปลาตากลมผอพึ่งทำรังฝาฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคับยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปรอลิงตายเราว่าแหวนลงยาวสอสาราเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวพนอมหอหีบใส่ผ้าเราจุลาผ้าพยองออ่างเนืองนองหอนกคู่ตาโต อย่ากลับไปทบทวนนะจ๊ะเด็กๆ นิ่ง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 
พี่ตองมันมีเสียงยังไงอ่ะ อ๋อน้องอยากทำเสียงเหรอ
นักเรียนเลิกเรียนแล้วไปพักเที่ยงได้
น้องบอกว่าตอนเที่ยงไม่ใช่ เลิกเรียนแล้วคือกลับบ้านได้ กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าเฮ้ยนี่ฉันต้อืงทบทวนอีกแล้วเหรอเนี่ยฉันเพิ่งท่องไปสามสิบแปดรอบเอง
อ ม พ่อน้องท่องกอไก่ด้วย
ครับ
น้องท่องว่ากอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเรา
เหรอ แล้วก็ยังไงต่อ
ไม่รู้
อ้าว
แล้วเราก็
เดี๋ยวค่อยตอบ
ขอควายเข้าหน้า น้องก็ท่องไปเรื่อยๆท่องใส่คลิป
น้องเล่นเก็บ ไปพักเที่ยงดีกว่า ป่ะ
อืม
ไปพักเที่ยง ในอ้อย อืม Baby da baby oh oh no oh no เป็นตัวเป็นตัวโอ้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  แรงคลีนกันปน พามพัง เฮ้ยมีออนยังไม่เกิดเหรอเนี่ย ฮึม ฮึม มีออนอะ ผิวขาวนะ เออไม่ใช่
เย้ ได้แล้ว
สาวงอะเออไม่ใช่ บัส ไม่ใช่เหรอ ใช่เหรอ อาร์ช วันนี้ต้องไปเจ็บ ว้า สติกมาสติกมา เฮ้ย แน่อารมณ์ได้พี่ฟ้าใช้เล่นด่านอะไร
มีแบบ
พี่แข่งพี่แข่งกับแม่พี่เหรอ
ที่แข่งกับ เอ ไอ
ไม่ไม่เทแล้วเหรอ หนูกินขนมยังกินขนมเหรอ
กิน
เอากินไปแล้วก็ไม่มีใครตกใจเลยนะ
โอ้มาใครที่ไหน
เขานอนจะเข้าแม่ ย่า ย่าก็ไม่เห็นเลยย่าผู้ชาย
แจ๊ค แป๊บ แป๊บ
ธรรมดา
อยากกินนมอีกอ่ะ
เฮ้ยกินไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปไม่ได้กินไป
อืม
เดี๋ยวให้มา ปล่อยดิลุกสิ
โอ้มันเย็น
อ่ะ มีอันเดียว
ไม่ชอบรสนม
อร่อยลองกินดู เฮ้ยตัวร้อนๆว่ะ ไม่สบายแน่เลย
เป็นตุย
ร้อนอะไร
ใช่ปกติตัวมันเย็น
เออ น้องไม่สบายใช่ไหม กินไอติมเยอะแน่เลยเนี่ย หรือไปนั่งตรงนั้นมันไม่โดนพัดลม
ดูนานนั่งที่หน้าพัดลมเลย
จะเบียดพี่
อืม อืม โอเค สวัสดี ทุกคนคะ ทุกคนคะก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วขอจบคลิปไปก่อนนะคะ
อู้ได้ละสอง
ค่ะครับไม่พี่ฟ้า พี่ฟ้า